เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรูบิคอันแค่เนี้ย มันถึงกลายเป็นกีฬาระดับโลกได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกับของเล่นที่คุณอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยเล่นมาก่อนนะครับ
แต่รู้หรือเปล่าครับว่ามันไม่ใช่แค่ของเล่นธรรมดาครับ แต่ว่ามันก็คือกีฬาที่แข่งระดับโลก มีนักกีฬามืออาชีพ มีสถิติ แล้วก็มีเงินรางวัลเป็นแสนครับ ของเล่นที่ว่านั่นก็คือ รูบิคเนี่ยแหละครับ และก่อนที่ผมจะเล่านะครับว่าทำไมรูบิคถึงกลายเป็นกีฬาระดับโลกได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเรื่องราวของผมก่อนนะครับว่าผมรู้จักรูบิคได้ยังไง ก็คือเรื่องราวของผมเนี่ยผมรู้จักรูบิคตั้งแต่สมัยเด็กเลยครับ ก็คือผมได้รู้จักจากที่ว่าผมได้ซื้อจากร้านยี่สิบบาทมา แบบว่าเป็นพลาสติกถูกๆ แบบว่าบิดก็ไม่ค่อยไป หรือว่าหมุนก็ติดติดขัดนะครับ แบบอย่างอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย เออเออ ช่างช่างมันแล้วกันครับ นั่นแหละครับทำไมมันถึงราคาแค่ยี่สิบบาท ก็คือผมรู้จักจากช่วงนั้นแหละครับ ที่ผมซื้อจากร้านยี่สิบ มันก็เลยทำให้ผมแบบว่าลองเล่นดู ลองเล่นไปมาแล้วมัน ไม่ไม่ get feel อะครับว่ามันรู้สึกดียังไง หรือว่าเล่นยังไงอะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเลิกเล่นไปสักพักหนึ่งเลย แบบว่าไม่คิดจะเล่นอีกเลย จนมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมได้ไปดรีมเวิลด์นะครับ แล้วผมได้เข้าไปในร้านรู้สึกว่าจะเป็นร้านของเล่นเนี่ยแหละครับ ก็คือผมเข้าไปเนี่ย แล้วผมก็ได้ดูหลาย ๆ อย่างเลย จนผมได้เจอกับรูบิกสามคูณสามครับ ที่เป็นยี่ห้อน่าจะประมาณประมาณนี้ครับเนี่ยครับ น่าจะใช่นะ แล้วพอผมได้เห็นเนี่ย ผมก็ได้ลองซื้อมาในราคาประมาณหกสิบกว่าบาทมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะมันนานมากแล้ว แล้วตอนผมซื้อมาเนี่ย ผมก็ได้ลองเอามาเล่นนะครับ แบบว่าบิดไปอยู่ทางเดียว เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่ามันบิดยังไงนะ ก็คือบิดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วผลปรากฏว่า มันก็เละครับ แบบว่ามันบิดบิดไม่กลับมาทรงไม่กลับมาทรงเดิมอะครับ จนทำให้ผมงงแบบว่า มันมันมันจะกลับมาได้ยังไง แบบว่าเล่นไปเล่นมามันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม ผมก็เลย ปล่อยมันไปก่อน แล้วก็ไปสนุกกับเพื่อนก่อน นะครับ แล้วพอผมกลับบ้านมาเนี่ย ผมก็ได้โยนรูบิกเนี่ยทิ้งไว้ในบ้านนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดจะแตะอีกเลย เพราะว่าผมทำไงก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ ก็วางไว้อย่างนั้นเลยครับ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันวางอยู่ตรงนี้นานแล้ว ผมก็เลยได้หยิบออกมาเล่น แบบว่า เล่นแบบสเปะสปะครับ แค่บิดเอามาบิดเล่นๆ แบบไม่คิดจะเล่นแบบจริงจัง ก็เลยเอามาบิดแบบมั่ว จนผมเล่นไปเล่นมาเนี่ย มันทำได้สีหนึ่งครับ สีหนึ่งเป็นไง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู สีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ครับ ที่เล่นได้แค่หน้าเดียว อย่างนี้แหละครับ ก็คือตอนนั้นผมมีปัญญาทำแค่นั้น ก็เลยเล่นได้แค่อย่างนี้ครับ สมัยแต่ก่อนนะ แล้วพอผมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย จนผมเริ่มชำนาญเนี่ย มันก็เริ่มที่มีความแบบว่าอยากลองเล่นเพิ่ม แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ได้แค่เล่นแบบสีเดียวไปก่อน แบบว่าฝึกให้ชำนาญแบบที่สุดเลย นะครับ แล้วมันก็จะมีวันหนึ่งที่ผมแบบว่าได้ เห็นคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube ผมจำไม่ได้แล้วว่าช่องอะไร แต่คลิปนั้นหายไปแล้วครับ มันเป็นคลิปที่สอนการเล่นตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับ ว่าแต่ละ step เนี่ยมันควรเล่นยังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ลองเล่นตามคลิปดูนะครับ แบบว่าเล่นตามทุก step เลย แบบว่าไม่พลาดแม้แต่วินาทีเดียว ก็คือเล่นไปเล่นมาจนผมรู้สึกว่า เอ้ย เออ เราก็เก่งเหมือนกันนะ ที่เล่นตามแล้วเล่นได้เนี่ย ตอนนั้นผมใช้แค่ดวงล้วนๆเลย ไม่รู้ว่ามันจะบิดยังไงให้มันเป็นอย่างนั้นนะ ผมก็ใช้แค่ดวงอย่างเดียว ใช้ดวงดวงดวง จนเออ มันเข้าที่เข้าทาง รูบิกในตอนนั้นอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีไม่กี่กระบวนการในการเล่นใช่ไหม แต่ของจริงแล้วอ่ะ มันมีเยอะกว่าที่คิดครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง แต่ผมไม่ได้สอนนะ ผมแค่บอกขั้นตอน โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นการเอาขาวล้อมเหลืองครับ แบบว่าให้เป็นดอกไม้นะครับ อย่างนี้นะครับ เอาขาวล้อมเหลือง นี่นะครับ และขั้นตอนที่สองนะครับ คือการใส่ให้ได้อย่างนี้ครับ นี่คือขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เขาสอนผมตอนนั้นนะ นี่ อย่างนี้นะ และขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการเก็บขอบครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อย่างนี้นะครับ นี่ ได้ละ ได้ละ แถวหนึ่ง นี่แหละครับ และขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นการเก็บมุมตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ได้แล้ว สองแถว และขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็คือการเก็บสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเป็นไง อย่างนี้นะ นี่ เห็นไหม มันก็จะได้อย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นการเก็บสีเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเป็นไง ก็คือเป็นอย่างนี้นะ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม แค่นี้มันก็ได้เต็มแล้ว แต่มือใหม่อ่ะ เขาจะไปเข้าใจ ใช่ไหม
นี่แหละ มันก็เลยแบบว่าเล่นตามคลิปไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มทำให้ภูมิใจ จนกระทั่งผมเล่นได้เต็มลูก มันก็เลยทำให้ผมแบบโอ้โห ใจฟูมาก ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเล่นได้ขนาดนี้มาก่อน ผมก็ลองเล่นตามคลิปไปเรื่อยๆ จนผมก็เออเริ่มเข้าใจ mechanic ของมันเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันเรียกสูตรนี้ก็คือสูตร beginner นะครับ แล้วขั้นตอนเนี่ยมันจะเยอะแบบว่าเยอะมาก มันไม่มีขั้นตอนลัดหรือว่าไม่มีแบบขั้นตอนที่มันจะทำให้เวลามันน้อยลง ก็คือช่วงเวลานั้นเนี่ยของสูตร beginner เนี่ยผมจะทำได้อยู่ประมาณ สามถึงห้า นาที ก็คือเป็นการใช้เวลาที่นานมาก แล้วก็เป็นการฆ่าเวลาได้ดีมากสำหรับตอนสำหรับผมที่ไม่มีอะไรจะทำก็หยิบรูบิกมาเล่น มันก็คือฝึกให้ชำนาญอะไรอย่างนี้
ก็คือช่วงเวลาที่ผมฝึกเล่นเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาของการปิดเทอม ผมก็เล่นไปอย่างนั้นอะเล่นตลอดแบบทั้งปิดเทอมเลย ไม่มีอะไรจะทำก็ตอนเด็กอะนะ ไอตอนเด็กที่ว่าเนี่ยมันคือน่าจะสมัยตอนมต้นเนี่ยแหละครับ ที่ผมได้เล่น เอ้ยขอโทษครับมปลาย เออ เออ พอพูดถึงมปลายก็มีเรื่องที่จะนึกถึงเยอะอยู่นะ อ่าแต่ผมพูดเรื่องรูบิกดีกว่า ก็คือตอนม.ปลายเนี่ย ผมได้ฝึกเล่นตอนปิดเทอมใช่ไหมแล้วพอเปิดเทอมมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ชมรมชมรมหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับรูบิก ผมก็ได้สมัครแบบ โดยทันท่วงทีเลยแบบมีให้ลงทะเบียนปุ๊บก็สมัครเลยอย่างนี้นะครับพอผมได้เข้าชมรมไปแล้วเนี่ยผมก็ได้เจอกับคนที่เก่งกว่าผมแบบเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่แบบว่าเล่นแบบโอ้โหใช้เวลาแบบสิบวิอย่างเงี้ยก็มี แต่ผมใช้เวลาเท่าไหร่ผมใช้เวลาสามนาที นั่นแหละครับ แล้วก็วิธีการสอบของชมรมเนี่ยก็คือเป็นการสอบโดยการ โดยการแข่งกับอาจารย์ว่าเออ สิ่งที่เราเรียนรู้กันทั้งเทอมเนี่ยในชมรมเนี่ยเราได้เรียนรู้ขนาดไหนแล้วพอไปเล่นกับอาจารย์เนี่ยเราจะได้เวลาเท่าไหร่เราจะชนะหรือว่าเราจะแพ้อาจารย์ก็คือก่อนที่เราจะเข้าชมรมเนี่ยอาจารย์เขาก็จะถามว่าเออเรามีประสบการณ์การเล่นไหมหรือว่าเคยเล่นไหมเขาก็จะถามอย่างนี้เพื่อแบบว่าให้เป็นการวัดทักษะว่าเราจะมีการพัฒนามากแค่ไหนนะครับแล้วพอผมเข้าไปในชมรมเนี่ยผมก็ได้ลองคุยหรือว่าลองเล่นกับใครหลายๆคนดูนั่นแหละครับก็คือทำให้ผมเนี่ยได้รู้สูตรรู้อะไรมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้เอามาปรับใช้นะครับ ก็คือยังเล่นแบบ beginner ต่อไปแล้วมันก็จะมีอยู่วันหนึ่งในชมรมนะครับที่เขาได้ชวนแบบว่าสมาชิกประมาณ ห้าถึงหก คนไปถ่ายคลิปแบบว่าโปรโมทชมรมของชมรมผมเนี่ยก็คือชมรมรูบิกนั่นแหละครับก็คือจะเป็นการเอา ห้าหก คนเนี่ย มานั่งแล้วก็จับเวลาเล่นนะครับว่าใครจะเล่นได้เร็วที่สุดหรือว่าช้าที่สุดแล้วปรากฏว่าใน ห้าถึงหก คนนั้นน่ะเขาก็ได้ชวนผมไปเล่นด้วยเพราะว่าเขาเห็นผมว่าผมว่างพอดีเขาก็เลยชวนผมไปเล่นแล้วเขาก็ได้ถ่ายคลิปโปรโมทด้วยแล้วจังหวะที่เล่นเนี่ยมันก็จะมีคนเก่งกว่าผมเยอะมากแล้วพอได้เริ่มเล่นจริงๆเนี่ยเขาก็เริ่มถ่ายคลิป แล้วเขาก็เริ่มจับเวลาเล่นนั่นแหละผมก็ได้เล่นในสไตล์ของผมก็คือแบบ beginner แบบว่าไม่มีความเร็วหรืออะไรเลยผมก็เล่นไปตามแบบของผม นั่นแหละครับเออผมลืมบอกว่าไอ้ก่อนที่ผมจะได้แข่งเนี่ยผมก็ได้พัฒนาฝีมือของผมไประดับหนึ่งแล้วเออน่าจะใช่อย่างนี้เออก็คือผมเล่นจากประมาณ สามถึงห้า นาทีเนี่ยเหลือประมาณนาทีกว่าจนถึงประมาณสี่สิบวิได้เออเท่าที่ผมจำได้นะคนเราก็ต้องมีการพัฒนากันบ้างอยู่ในชมรมมาตั้งนาน แล้วพอเริ่มถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็ได้ให้เล่นเลยนะครับแต่ละคนก็เล่นไปแบบว่าตามสไตล์ของตัวเองจนกระทั่งเล่นเสร็จในระยะเวลาแค่ยี่สิบกว่าวินั่นแหละครับผมก็อึ้งเลยเอ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอแล้วสรุปว่าผมนี่แหละคนสุดท้าย ก็คือคนอื่นเล่นเสร็จไปก่อนแล้วผมเนี่ยคนสุดท้ายเลยผมเนี่ยก็แทบเป็นที่โหล่ในทุกรอบเลยแบบว่า มันก็เศร้ามันก็เสียใจที่เราเล่นได้แค่นี้พอหลังจากจบวันนั้นเนี่ยผมก็ได้กลับไปแบบว่าศึกษาจริงจังเลยว่าจะทำให้เราแบบเก่งขึ้นได้ยังไงจนกระทั่งผมไปเจอแบบว่าสูตรที่จะทำให้ผมพัฒนาฝีมือได้ แบบว่ารวบเอาขั้นตอนนั้นมารวมกับขั้นตอนนี้จากขั้นตอนที่มันจะใช้เวลาเยอะก็ทำให้มันแบบรวบรัดมากขึ้นมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเริ่มใช้เวลาน้อยลงในการเล่น จนทำให้ผมเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สามสิบ กว่าวิได้ สามสิบ กว่าวิ สามสิบ กว่าวิเนี่ยก็ถือว่าน้อยแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ได้โปรขนาดนั้นอะแล้วก็สาเหตุที่ผมกลับไปพัฒนาเนี่ยเพราะว่าผมแบบแค้นแค้นมากแบบว่าแค้นตัวเองว่าเออสักครั้งในชีวิตนะเราต้องทำได้เราต้องทำให้มันดีขึ้นอ่าผมก็ได้ซ้อมไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบวิแล้วทีเนี้ยผมก็จำได้นะว่าไอ้ที่หนึ่งเนี่ยมันคือใครผมจำหน้าไว้แล้วผมจะไปแก้แค้นมันผมก็เลยแบบว่าฝึกจนถึงสามสิบกว่าวิ จนถึงยี่สิบห้าวิ นั่นแหละครับจนผมว่า ผมพอใจในฝีมือตัวเองแล้วผมก็ได้ลองไปขอคนคนนั้นเขาแข่งด้วยหรือว่าซ้อมด้วยอะไรอย่างนี้ อ่า แบบว่าจับเวลาเล่น เหมือนจะแก้แค้นอะเออจะแก้แค้น แบบว่าต้องฉีกหน้ามันให้ได้นั่นแหละก็คือเริ่มมาในรอบแรกเนี่ยจับเวลาปุ๊บเล่นปุ๊บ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 สรุปผมเสร็จเร็วว่ะเป็นไงล่ะโดนฉีกหน้าก็คือยังแค้นไม่หายปัจจุบันอะเออก็คือเวลาเฉลี่ยที่ผมทำได้ตอนนั้นก็คือประมาณยี่สิบห้าถึงประมาณยี่สิบสามแต่คนที่ผมไปชวนด้วยเนี่ยตอนนั้นเขาเล่นได้ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้า ผมก็ฉีกเขาเละเลยเออฉีกเละเลยไม่เหลือเลย เออแค้นนะแค้นแล้วพอผมแก้แค้นเสร็จเนี่ยผมก็รู้สึกสบายใจแล้วจนกระทั่งอาจารย์เขาบอกว่าเออจะมีสอบให้วัดระดับฝีมือว่าเราพัฒนาไปมากแค่ไหนเพราะตอนที่ผมเล่นในชมรมเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยผมแบบว่าเล่นได้เวลาแบบว่าเยอะมากแต่ปัจจุบันตอนนั้นน่ะผมใช้เวลาแบบค่อนข้างที่จะน้อยแล้วในฝีมือของผมนะก็คือเวลาเข้าชมรมไปทุกวันเนี่ยผมก็ตั้งตารอเลยว่าเมื่อไหร่จะได้สอบผมก็รอวันแล้ววันเล่าอาจารย์ก็ยังไม่มาสอบสักทีจนกระทั่งจะปิดเทอมอยู่แล้วอาจารย์ก็ยังไม่มานั่นแหละครับตอนวันนี้ผมก็ยังแค้นอาจารย์อยู่เลยอาจารย์ไม่มาสอบระดับฝีมือที่อุตส่าห์ฝึกมาแทบตายแต่ก็ไม่ได้สอบเพราะว่าด้วยที่ว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ว่างแล้วผมเดินผ่านอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็แบบทำงานทุกรอบเลยผมก็ยังแค้นอยู่จนถึงปัจจุบันและนั่นแหละครับก็คือประสบการณ์ระหว่างผมกับรูบิกนะครับว่าผมรู้จักมันดีแค่ไหนหรือว่าผมเล่นมันได้ขนาดไหนนะครับแล้วพอผมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ผมเริ่มมีความชอบในรูบิกมากขึ้นจนกระทั่งผมได้มีรูบิกแปลกๆเข้ามาในบ้านผมเยอะมาก